โอเค นี่ก็แมงมุมรังขั้นที่3แล้ว แล้วก็เตรียมของมาพร้อมมากๆพอสมควร ถูกไหมโอเค ถูกทางนี้ ก็เตรียมนี้มาไว้สำหรับเพิ่มสติ เพราะว่าตอนที่เรากลายร่างมันจะสติลดหนักมาก แล้วก็เตรียมพื้นมาไว้สำหรับทำเป็นลู่วิ่งอันนี้ แล้วก็เตรียมอันนี้ไว้กินเพื่อฮิว แล้วก็เตรียมชุดเกราะมาประมาณหนึ่งเลย โอเค นี่เจอแล้วที่เราจะทำนี้ แล้วก็เราจะเตรียมเจ้านี้มาด้วย ไว้สำหรับเพื่อให้เรากลายร่างเป็นหมาป่าได้ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะต้องทำการขุดพื้นก่อนตอนนี้ เราจะใช้โซนนี้เป็นโซนสำหรับทำการสู้บอส แล้วก็ขุดพื้นไว้ก่อน แล้วก็ใช้เวลาขุดแป๊บหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ แล้วเราก็วางพื้นลงไป แทนที่ ตรงนี้ นี่ ไม่ใช่ ตรงนี้ โอเค มันก็จะมองยากนิดนึง เพราะว่าฤดูหนาวแล้ว หิมะก็คลุมพื้นไปหมดเลย ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค แล้วก็ยังเหลืออีกนิดนึงก็ ทำเป็นทางยาวๆหน่อยเพราะว่า ตรงไหนเด็ก อย่างนี้ขุดไม่ได้เนาะ แล้วหมูไปโดนอะไรตายตรงนั้นนะ อ๋อนี่ก็เป็น กลายเป็นเนื้อ หมูไว้ โอเคก็นะประมาณนี้ก็น่าจะพอละ เผื่อไว้ก่อนนิดนึง แบบนี้โอเคแล้วก็ ทำการ ใส่พื้นลงไปให้เรียบร้อย แล้วก็จะได้พื้นสำหรับเป็นลู่วิ่งไปสู้บอส เดี๋ยวนิดหนึ่งนิดหนึ่งเอาให้มันเป็น ไกลๆหน่อย บางทีมันวิ่งไม่ทัน โอเค ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ น่าจะแถวๆนี้ได้อีกนิดนึง นี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอเคประมาณนี้ แล้วเราก็จะเตรียมตัวในการ สลับของที่ต้องใช้ เก็บอันนี้ แล้วก็อันนี้มานี้ เอามงกุฎไปตรงนี้ แล้วก็ไว้ตรงนี้ มันไว้ตรงนี้ กรอบมาตรงนี้ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวเราจะต้องทุบก่อน เพราะว่าเราลองมารอบนึงแล้ว พอเราวิ่งจะมาเข้ามาในลานประลองเรามัน ไกลไป บอสมันหนีไปก่อน ไปทุบประมาณแถวๆตรงนี้แล้วกัน โอเค ประมาณนี้ 2 ช่อง โอเค แล้วก็เตรียมเจ้านี้มาได้นิดนึง โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เตรียมสติให้พร้อม ของเพิ่มสติเพียบ แล้วก็ของเพิ่มมาเลือดเพียบ แล้วก็อาวุธก็พร้อม เดี๋ยวเราก็ใส่ชุดเกราะ แล้วก็ถอด กระเป๋าไว้ตรงนี้ก่อน โอเค แล้วก็รอค่าติ ไม่ใช่ติ ค่าอาหารมันลดเหลือ ต่ำๆหน่อย เพราะว่าเราต้องกินในเจ้านี้ ถ้าเราไม่ให้มันลดเดี๋ยวมันจะ กลายร่างไม่ได้ ก็อันนี้ก่อน ตัดสติให้มัน เพิ่มมาก่อน โอเค อันนี้ก็ใช้กินตอนที่มัน กลายร่างเป็นหมาป่า เพราะว่า เราต้องลดค่าสติค่าอาหารไปก่อน โอเค ประมาณนี้ ยังไม่ต้องใช้ก็ได้นะ อุ้ย เฮ้ยเราก็ไปลงมอดให้เจ้าตัว Thermostone นี้มันไม่มีค่าคงทน เพราะว่าขี้เกียจคราฟมันบ่อยๆ ร้อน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  ใกล้เช้าละ แล้วก็ใกล้จะกลายเป็นร่างหมูแล้ว ก็จะสังเกตว่าเราถ้าเราอยู่ในลู่วิ่งมันจะวิ่งไวขึ้นมากๆ ประมาณนี้วิ่งไวมากแต่ว่าร่างหมูมันจะวิ่งช้าหน่อย เดี๋ยวลองสัก30กว่าๆเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง โอเคตอนนี้ก็ลดได้ระดับที่ต้องการแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป หาเจ้าตัว บอสแล้วก็กิน เจ้าตัวนี้เลย เพื่อทำการกลายร่าง โอเคมา ปึ๊บกิน ไปวิ่งเนี่ยมันจะวิ่งสปีดมากแล้วก็จะเห็นว่า หลอดอาหารกับสติเราจะแบบ ลดหวบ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 เลย1 2 3 4 5 6 5รอบใช่ไหม ตาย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  ตีเข้าไป ตีโกงมากตัวมันโกงมากตีตี ไปไหนไปไหน เย่ แล้วก็สั่ง พยายามดูในตรงนี้ด้วยว่า มันพร้อมไหมเพราะว่า ถ้าฝืนเรากินแบบแล้วมัน พออาหารมันเต็มปุ๊บมันก็จะกลับเป็นร่างคนก็ ตีเบาลง ระวังด้วย อันนี้กับดักเราก็ทำงานแล้วกับดักที่ทำให้ตัวพวกนี้มัน ไม่มายุ่งกับเรา โอเคเนี่ยก็กินอาหารได้1ครั้งก่อนเพราะว่ามัน วิ่งหลบ1ทีแล้วก็1 2 3 4 4ครั้งโอเค1 2 3 4 5เอ้ยโดนตี โอเค1 5ครั้ง1 2 3 4 5โอเคสลับไปเรื่อยๆตาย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  ระหว่างนี้ก็กินยาฮิวด้วยกินกินแล้วตายตายซะ ตายซะ กาก จริงๆตัวมันก็โกงเลย แล้วก็กิน ของไปด้วย แนะนำก็ให้กินเจ้าตัวนี้ด้วยเพราะว่ามัน จะช่วยมากกว่า กินนิดนึงต้องสังเกต หลอดอาหารดีๆ โอเคนี่ก็เป็นร่างของหมูแล้ว ต้องให้มันลดเร็วๆหน่อย กินตอนประมาณ130นิดๆนี่แหละ ลดโอเคกิน โอเคพอดีเป๊ะๆเลย นี่หลบโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อไม่นะไม่นะไม่นะ1 2 3 4 5ปึ๊บหลบได้โอเค1 2 3 4 5โอเคหลบ4 5เอ้ยเจ็บเจ็บ1 2 3 4โอ้โหเจ็บ โอเคล้มล้มล้มก็ตีล้มก็ตีล้มก็ตี ตีตีเข้าไป เออ กินอะไรได้มั่งกินอะไรนี้ โอเคยังโอเคอยู่ อันนี้มันจะเน่าแล้ว แต่ไม่เป็นไร ยังถือว่าโอเคอยู่ ก็ต้องเก็บไว้เพื่อใช้ให้ตัวนี้กินด้วย แล้วก็กินอันนี้โอเคให้สตรีมมันไม่บ้า เป็นตัวที่เล่นยากอยู่ถ้าเกิดว่าเราจะเลี้ยงให้มันอยู่ในร่างนี้ตลอดเวลา โอเคกินเพิ่มเลือด โอเคหลบได้หนึ่งทีหนึ่งสองสามสี่แล้วก็หลบ แล้วก็ตีหกทีนี้ ห้าเดี๋ยวห้าทีไม่ใช่หกทีโอเค สี่ห้าตาย ตายกาก โอเคจบ แล้วก็สามารถชนะมันด้วยความโกงเหมือนตัวเดซี่ได้โคตรโกงเลย แล้วก็จะมีขยะระหว่างทางก็จะเป็นพวกนี้ทิ้งไปหน่อย แล้วนี่ก็ ตัดได้เต็มที่เลยก็กินไปเลยกินกันไปเลย กินเข้าไป แล้วก็ลืมบอกว่า ถ้าเราอยู่ในร่างของหมูแล้วเรากินอาหารประเภทผักมันจะกลายเป็นอึให้ด้วย สำหรับคนที่ต้องการฟาร์ม โอเคแล้วก็ กินให้มันเข้าร่างคนกันตอนนี้โอเค ทิ้งอะไรดีเราจะทิ้งนี้แล้วกันเพราะไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็ นี่แล้วก็เดี๋ยวค่อย ว่ากันเนาะ สิ่งที่เราต้องการสำหรับไอตัวนี้ก็จะมี แป๊บนึงนะเก็บของกันของเยอะมาก ก็จะมีแต่ตัวแปลนนี้ เอาไว้ทำเป็นเตาโล เตาเผา อันนี้จะเป็นใส่ตัว อะไรนะสเตติลส์รูปปั้น กินอะไรเด็ก โอเคต้องเก็บไปสองอันนี้ด้วย ส่วนในตัวนี้ก็จะไว้ทำรูปปั้น เป็นร่างหมูอีกแล้ว อ่ะกินนี้เข้าไป อยู่ในร่างหมูแล้วกินในเนื้อมันจะ ไม่เลยนะไม่มีผลแบบข้างเคียงกับการกินเนื้อ ปลอดภัยได้ ทิ้งกอไว้อันหนึ่งก็โอเค แล้วก็น่าจะเกิดอีกประมาณสัก30 วันมั้งจำไม่ค่อยได้ละเดี๋ยวมันจะเรียกอีกทีหนึ่ง เราก็ค่อยมาฟาร์มมันอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้เราก็ เรียบร้อยแล้ว ไปตรงนี้ว่าไปตรงไหนนี่ โอเคกินเข้าไป แล้วก็เราจะต้องกลับไปที่โต๊ะครับเพื่อไปทำกัน โอ้มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว โอ้โหไม่ได้ หลอด จะบอกว่าไม่ได้เตรียมไลท์บอลส์มาหลอด โอเค เราก็ทำการเรียนเลยก็ได้จริงๆก็ทำไมไม่เรียนตั้งแต่ต้นเนาะ พอเราเรียนเราจะได้จากตัวนี้ นี่ Scar Furnace ตัวนี้ เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวของ ไอ้เจ้าตัวนี้ละ ไฟพิษนี่ละหรือว่ากองไฟแต่ว่า มันก็ไม่ได้ ดีมากอะไรขนาดนั้น มันก็แค่ทำให้เรา ผิงไฟได้โดยไม่ต้องจุดไฟแล้วก็ ไม่จำเป็นต้อง อะไรนะสามารถทำอาหารได้ด้วยใช่ทำได้หลายๆอย่างอยู่ โอเค ของที่เตรียมไปไว้ กินไปแต่เนี้ยมันใช้ไม่ได้แล้ว กินเข้าไป ตามอย่างเยอะบูดก่อนอีก อันนี้ก็เป็นไอเทมชิ้น ยอดของเราเหมือนกัน จะบูดอีกแล้วมันจะบูดให้หมดทุกอย่างไง แล้วก็เก็บ แล้วก็เก็บ เอาอึใส่ไปก่อน เสร็จแล้วเราต้องไป เผา เดี๋ยวเราต้องไปดูตรงนี้ก่อน ขาเป็นขวานธรรมดามา แล้วก็เก็บแร่ไว้ นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ โอเคเราต้องการเจ้านี้เพราะว่าเราต้องเอามาทำในตัว Shadow Manipulator ตัวนี้ ซึ่งทำได้นี่ ใช้อันนี้ เราก็ใช้ อันนี้ใช้ได้โอเคอันนี้แล้วก็ไม้ผีที่ฟาร์มมา คราฟเป็น Shadow Manipulator ตัวนี้ โอเค โอเคตัวนี้กันนะ อ๋อมันมีหอกอยู่ก็เลยวางไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วก็สามารถคราฟเจ้าตัวนี้ได้ Dark Sword นี่ซึ่งมันตีแรงกว่าตัวนี้เยอะมาก แต่ข้อเสียก็คือมันจะลดค่าสติเราสูงมากเหมือนกัน ก็เอามาใช้เป็นไอเทม ตีบอสจะดีกว่า โอเคเมื่อกี้เหมือน ในตรงนี้ที่เราจะไป โอเคแถวนี้แหละแถวนี้แหละ นี่ไงเจอละ เกิดอาการ แหลกนิดนึงโอเคไม่เป็นไร เราก็จะไปทำเป็น เตาเผาของเรา นี่ คุ้มมาก แล้วก็จริงๆฤดูนี้ก็เป็นฤดูที่ควรจะต้องไปหา บ้านวอลนัท ไม่ใช่วอลนัทวอลลัทไม่ใช่ลูกวอลนัท แต่ว่าเราหาไม่เจอเพราะว่า แมปมันดูแปลกๆหน่อย ก็ไม่เป็นไร อันนี้เราก็เปิด ทำมาตรงนี้ละ จุ๊บนี่นี่นี่ จุ๊บนี่นี่นี่ ไม่ได้เก่งหรอกไม่ได้ ไม่นะแมว9ชีวิต หายไปชีวิตหนึ่งแล้ว โอเค แล้วเราก็มี ตัวนี้มีถ่านแล้วก็มี ไปนี่ก่อนนี่ก่อน ไลเบล โอเค อันนี้เจอละ นี่แล้วครับเจ้าเนี่ยมา วางไว้แถวๆนี้แล้วกัน อันนี้ก็ตรงนี้ก่อน นี่ตรงนี้เลย เรียบร้อยนี่มันก็จะให้แสงสว่างเราตอนกลางคืนได้ ก็จะประหยัดกว่าการ ใช้ไอ้ ตัวกองไฟ แต่มันค่อนข้างแคบ ถ้าเราจะเดินไปทำอะไรก็ ใช้กองไฟจะดีกว่า แล้วก็เราก็จะทำอันนี้ด้วย อันนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ อยู่ไหนเอ่ย นี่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  แล้วก็ ทำสวิงด้วย เราต้องการเจ้าตัวนี้ แล้วก็ ช้อนมันเลยหนึ่งเท เอามาทำ อันเดียวใช่ไหมนี่อันเดียวใช่ มีหมวกของใช้เยอะเหลือเกิน เดี๋ยวทิ้งนี่ก่อน ก็จริงๆมันจะต้องไปสู้กับบอสซานตาคลอสด้วยเพราะตอนนี้มันจะเกิด แต่ว่าเรา เพิ่งไปจบกับบอสแมงวันมาก็ ค่อยๆไปค่อยๆไป ใส่ทางเข้าไปด้วย ให้มันสว่างสว่างหน่อย เนี่ยเจอละวัดแท็บ แต่เราไม่มี เมล็ด อะไรก็โดนนกกับหมูแย่งกินหมดละเมล็ด เราจะวางไว้ตรงนี้เพราะว่าเราต้องการ นกแถวๆตรงนี้ แล้วก็หาเมล็ด โอเค อ่ะ เงี้ยว จากนั้นเราก็จะต้อง ทำอะไรต่อ รอฤดูถัดไปเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำแล้ว อ๋อใช่ แล้วก็รอเดียคอปมา โอเคเดี๋ยวขุดนี่ก่อนแล้วกัน โอเคตรงนี้เป็น ตัวหนึ่ง อันนี้เป็นตัวหลอก เราสามารถเอามาทำได้เป็น เจติวช ปั้น โอเคนี่ตัวหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น ตัว อะไรนะตัวที่มันเป็นคล้ายๆเกียร์แล้วก็จะมีตัวเป็นม้าแล้วก็ แรด มี3ตัว เราก็ต้องเอารูปปั้นมา หามาประกอบให้ครบแล้วก็รอ ตอนช่วงไหนนี่แหละ จะสามารถเรียกมันได้มาเผาเลย กิ่ง อันนี้ไม่ได้ใช้ละ ทิ้งไป อันนี้เดี๋ยวโดนขโมยเก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้ แล้วก็ ทำอะไรต่อตอนนี้ โอเคอยากจะได้หมวกอันนี้หน่อย หมวกควายหน่อยเราต้องไปฆ่าควาย เพราะเงื่อนไขของหมวกมันจะต้องมีตัวนี้ เขาควาย ตีมันตัวหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเออ เว่ง เว่ง เฮ้ยตัวนี้มันอยู่คนเดียว ตีวิ่งวิ่ง วิ่งเลยเอานั่นมันหมูนั่นมันตูดหมู โอเคนี่แหละนี่แหละนี่แหละที่ต้องการ นี่แหละอ้าวเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดน โอเคนี่แหละนี่แหละ นี่แหละที่ต้องการนี่แหละที่ต้องการ เอาตัวเดียวไม่เอาหลายตัว นี่ มันจะรักพวกอะไรขนาดนั้น ตัวไหนเนี่ยตัวไหนเนี่ย เดี๋ยวก็ฆ่ามึงยกตีนี่เลย เอ้ย เอาตัวเดียวตัวเดียวได้ไหมเอาแค่ตัวเดียว แค่ตัวเดียวแค่ตัวเดียว ไป หรือมันคือตัวนั้น นะ หรือมันคือตัวนี้ ดันจะเอาแค่ตัวเดียวอะ ถ้ามันไม่กลับไปในคือ เอาตัวนี้ก็ได้ ไม่เอาตัวนี้ก็ได้เอาตัวนี้ก็ได้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนควิดเกือบโดนควิด นี่ แล้วก็เฮ้ยมันจะควิดหนึ่งที แล้วมันคือตัวไหนเนี่ยมันคือตัวไหนเนี่ยตัวนี้ใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ ไป ไป เอ้ย แต่มันก็คายกตีเลย หงุดหงิดเหลือเกิน ไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ อ๋อนี่คือแม่มันใช่ไหมนี่คือแม่มันโอ้กำลังไปฆ่าแม่มัน น่าสงสารจังเลย ไม่เอาก็ได้ โอ้ย โอเค เดี๋ยวเราก็จะเตรียม ตามหาเชสเตอร์ต่อ แต่คงจะต้องเป็น หมดฤดูนี้ก่อนเพราะว่ามัน ไปไหนมาไหนยากฤดูนี้ ผิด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  นี่ ห้าวเหลือเกินห้าวเหลือเกิน ดีเรามีเจ้าตัวนี้อยู่ โอ้จะทันไหมจะทันไหมจะทันไหม โอ้ยไกลเลย บ้านอยู่ตั้งไกล แล้วทำไมอยู่ๆอุณหภูมิมันเพิ่ม งงเลย ทำไมตัวนี้อยู่ๆมันก็ ร้อนขึ้นมา ไฟฟ้าสถิตแล้วไง โอเค ดองไว้ แล้วก็ใส่ผมไฟหน่อย มันเดินไปได้นะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มา ทำการฆ่าบอสแมงวันแล้วก็ได้เป็นเตานี้มา ถ้ามีเตานี้ก็ ค่อนข้างสบายในฤดูหนาวเพราะมัน ทั้งกันไฟแล้วก็ ไม่ใช่กันไฟทั้ง การมืดแล้วก็ให้ความร้อนได้ด้วย แต่จะมีปัญหาในฤดูร้อนหน่อย คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย